นี่อุปกรณ์ของเราพี่น้อง นี่นะครับ นี่ฝั่งนี้คือยังยังเรายังไม่สางนะพี่น้องสางเสร็จแล้วจะไปปั่นกัน รถไถจอดคอยทั้งนั้นแล้วครับนะ อันก่อนแล้วไปปั่นใบ ถ้า ไอ้อ้อยที่จะไปทำพันธุ์นะพี่น้องไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับนะเพราะว่าบางทีมีการกระทบกระทั่งถึง ตา ข้อตานะครับมันจะโดน นี่อ้อยที่จะ ตัดไปคั้นอย่างเดียวครับที่ใช้อันนี้จะดีมากๆประหยัดทุ่นแรงครับ เร็วด้วย จะได้ตัดง่ายๆเวลาตัด นี่อ้อยเก้าเดือนนะครับเนี่ย เก้าเดือนจะเข้าเดือนที่สิบแล้ว ใกล้จะคั้นแล้วครับเนี่ย จะตัดแล้ว เราก็เลยสางใบเพื่อจะได้ตัดง่ายๆหน่อย เอาไปใช้ป้องกันหนอนด้วย ตัดง่ายนี่คือพวกที่ สางนี่ครับสางมาแล้วฝั่งเนี้ย เนี่ย เปรียบเทียบดูครับไอ้สางกับไม่สางต่างกันไหม แต่ละกอก็ประมาณสัก สิบกว่าลำ แล้วก็ พอสางเราจะเขี่ยขึ้นมาอย่างนี้พี่น้อง สางเสร็จแล้วเราจะเขี่ยใบขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ เพื่อเอาไว้ปั่นให้ละเอียด สางแล้วก็เขี่ยขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะเขี่ยขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยพี่น้อง เพื่อจะเอาไว้ เอารถไถปั่น ใช้ไอ้เครื่องตัดหญ้านะครับปั่น ตรงนี้ สิบ สิบกว่าลำขึ้นไม่มีระบบน้ำครับแปลงนี้ ไว้เก้าเดือนสิบเดือนนะครับเนี่ย มีระบบน้ำเลย ถ้ามีระบบน้ำน่าจะดียิ่งขึ้น นี่เป็นการทดลองอยู่ครับเนี่ย การทดลองปลูกอยู่ครับ ถ้าถ้า ไอ้อ้อยสุพรรณบุรีเนี่ยถ้าแนวโน้มไปได้ดีแล้ว ค่อยๆขยับขยายเพิ่มไปเรื่อย ถ้าแนวโน้มไปได้สวยก็น่าจะ ค่อยขยับขยายครับพี่น้อง นะครับ ก่อนสางใบของเรา ถ้าถือว่าอ้อยของผมเนี่ยไม่ค่อยล้มนะพี่น้องนะ ขนาดนี้ครับ ลำสูงแค่นี้ก็ไม่ล้มครับเนี่ยไม่ค่อยล้ม อันนี้คือ ผมปั่นใบเมื่อครั้งที่แล้ว อุบัติเหตุรถไถชนก็เลยต้องมัดไว้ครับพี่น้องนี่ไม่ใช่ว่าอ้อยล้มนะครับเนี่ย อันนี้คือรถไถชน ปั่นใบครั้งที่ตัดหญ้าครั้งที่แล้วครับเนี่ยเพราะเอาตัดหญ้า รถไถเฉียว สังเกตอ้อยผมนะพี่น้อง สูงนะครับเนี่ยแต่ผมปลูกห่างมากเลยพี่น้องสองเมตรเลย เพื่อใช้รถไถตัดหญ้านี่ผม ปั่นเสร็จอ้อย ล่อใบเสร็จเนี่ย ผมจะรถไถปั่นเลย เลาะใบครับเลาะใบ อ้อยเก้าเดือนรุ่นนี้ก็น่าจะประมาณไร่หนึ่ง หรือไม่ถึงไร่ก็ใกล้เคียงครับแปลงเนี้ย นี่ครับ เลาะใบอย่างนี้เลย เวลาตัดจะได้ตัดง่ายๆพี่น้อง เนี่ย ตัดจะได้ตัดง่ายๆปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย เนี่ย เลาะง่าย ก็น่าจะประมาณนี้นะพี่น้อง การสางใบของผม ไร่ธนภูมิของเรา